นี่ครับ เจดีครับผม เจดี นี่ วัดบุ่งขี้เหล็กครับผม นี่ครับพระพุทธรูปขาวครับ พาเข้ามาดูครับ ลานพระขาวครับ ที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ สวยงามมากครับ ช่วงนี้ก็ฤดูฝน พื้นก็จะลื่นนิดหน่อยครับผม นี่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ติดริมโขงครับผม ที่ติดริมโขง สวยงามมากครับ ลานพระพุทธรูปขาวครับผม สวยงามมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูครับ วิจิตร วิจิตรตามากครับ สวยงามมากครับ ที่ใครผ่านมาผ่าน ผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอเขมราฐก็แวะเข้ามาไหว้สักการะหลวงพ่อ หลวงพ่อพระขาวด้วยนะครับผม ที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ ช่วงนี้ฤดูฝน อากาศก็จะครึ้มฝนสวยงามครับ เดี๋ยวพามาดูข้างในหลวงพ่อครับ สวยมากครับพี่ ร่มรื่นดีครับ วัดลานพระรูปขาว สวยงามมากครับ ทั้งหมดไม่ทราบประวัตินะครับว่าทั้งหมดกี่องค์ แล้วก็ประวัติเป็นไงบ้าง ผมตอนนี้ไม่ได้ศึกษา อันนี้ขับรถผ่านเลยแวะเข้ามาให้ชมครับผมนี่ครับ มีจุดชมวิวด้วยครับพอขึ้นไปข้างบนดิพอเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไป ฝนมาเดียนบัวได้ถ่ายรูปเห็นผ้าขาวน้ำพอพอนี่ขึ้นไปข้างบนนะจุดชมวิวนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เดี๋ยวฝนจะตก นี่ครับ เดี๋ยวว่าขึ้นไปได้แล้วท้ายด้วย เห็นนะ เออจุดมุมนี้สวยไหม นี่มุมสวยครับมุมสวย อีพ่อไม่ยืนนี่เลยพ่อเนี่ย
ไม่นี่วะ
อ่ายืนนี่เลยโอเคเอาแม่ดีก็ค้างไหมซิดๆกันนะ ซิดๆนะ โอเค สวยสวยสวย ครับ พ่อไม่ยืนนี่ไหม นี่ไม่ยืนข้างพ่อ โอเคหนึ่งสองสาม อ่ะลงมามาเลย นั่งมือเด้อ เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
เนื้อพอจะทายกัน
แล้วสิขึ้นตะกล่องสิตกลง
จับดีนะ
มาเที่ยวถ่ายดูก่อน วัดนั้นประมาณ
วัด วัดอย่างวะ
วัดบุ่งขี้เหล็กเขมราชธานี
วัดบุ้งขี้เหล็ก
เขมราชธานี
มาราชธานี
ครับผม
ลงธนาคารผู้ข่อยอยู่ลงหัวคือหัวตัก หัวเพิ่ม แตก
ครับผมสวัสดีครับ ฮะ
เอานี่แน่จะพุ่ง